ว้าว ดูสิครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กับของเล่นเยอะแยะเลยครับ และเราก็จะมาเปิดเจ้าตัวนี้ครับ เป็นเจ้ามังกรนั่นเองครับเอาออกมาเลยครับเพื่อนๆมาดูนะครับ โอ้ยเราออกมาครับโอ้ยมันมีไข่ด้วยนะครับทำการกรอกปีกเข้าไปครับ เอาไข่ใส่ด้านบนนะครับสองใบ นะใส่ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ทำการใส่หางนะครับนี่ มังกรภาษาอังกฤษว่าไงครับ
Dragon
Dragon โอ้ย อืม ใส่ปีกก่อนชึบฟึบเปิดสวิตช์ตรงนี้ ว้าวมันวิ่งมาแล้วครับเพื่อนๆ เฮ้ยมันเอ้ยมันออกไข่มันออกไข่นะครับอ่าเดี๋ยวดูนะครับมันจะออกไข่ฟองหนึ่ง เดี๋ยววิ่งไปวิ่งไป อ้าว stop สิ ออกแล้วโอเคตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับมีไฟที่ตามีเสียงอืมตัวต่อไปเจ้าสไปโนซอรัส ว้าวนี่สไปโนซอรัสนะครับ ตัวนี้ก็คือเจ้าสไปโนซอรัสอีกหนึ่งตัว นี่ตัวนี้ก็เจ้ามังกี้ อืม เต่านี่นี่นี่มัง monkey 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 ฮะส่วนเจ้าลิงครับ นี่ อืมแล้วก็ตัวนี้ครับ อืม อืมตัวนี้ก็เจ้ามังกรมังกรครับ อืมโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย